ฮิตติดใจนะครับ มาต่อเนื่องเลยครับ น้องมิวสิกเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง เต้นเก่งได้ก็เพราะมีเทรนเนอร์ท่านนี้นะครับ ขอต้อนรับครูธัญนะครับ ธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอกอล์ฟสวัสดีครับคุณหมอไอซ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครูธัญครับผม
ครูธัญไม่ได้เป็นแค่เทรนเนอร์อย่างเดียว
ครับผม
ใช
แต่ครูธัญเป็นเจ้าของ
่
สถาบัน Star Bright นะครับก็อยู่แถวเหม่งจ๋าย
อ่า อันนี้ทำอะไรครับสถาสถาบันเนี้ยครับ
อ่าก็คือจะมีสอนเต้นนะคะสอนร้องเพลงสอน
ครับ
acting นะคะก็
อืม
ตอนนี้เนี่ยอ่าสถาบันของเราอัปเกรดให้เป็น international แล้วคือเรามีหลักสูตรต่างประเทศนะคะซึ่งเข้ามาเด็กที่เข้ามาเรียนเนี่ย
อืม
อือฮึ
จะเป็นอะไรที่ได้ certificate จากต่างประเทศนะคะมันมีการสอบมีการวัดผลจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆที่สนใจเข้ามาได้
อ๋อ โอ้คุณครูสถาบันนี้รู้สึกไม่ไม่ค่อยเครียดเนาะเพราะว่าคุณครูยังนั่งสบายๆได้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เรียนกันแบบสนุกสนาน
บรรยากาศ relax ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนาะ
ผ่อนคลายเนาะ
relax ค่ะ relax นิดหนึ่งค่ะ
ดูน้องๆแต่ละคนนี่เป็นดาราได้เลยทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าครูธัญเนี่ยนะครับที่หมอที่หมอกอล์ฟรู้จักเนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของเทรนเนอร์เป็นเจ้าของสถาบันแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือก๊อฟเกิดทันนะไอซ์
อ่าอ่าคืออะไร
พี่ก็
เออ
พี่
เป็นคน
ตายละจริงๆยังอายุยังไม่เยอะเลยนะ
<laughs>
<laughs>
choreographer
ค่ะการผู้ออกแบบท่าเต้น
นะครับก็พูดแบบท่าเต้นให้
ของ
ค่ะ
กับพี่มอส
อะไรครับ
น้องทาทา
อ๋
ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ชุด
เพลง
เลวไหลจริ
จริงจริงเลยไอ้ยผม
งๆนะอ่
เออแล้ว
ก็ทำนะ
า
แล้วก็นี่ด้วยอะไรนะจักรจี้จักรจี้น่ะ
พี่ผมก็ทำ
อ่าไม่โอโอย
บอกว่า
โอ้โอ้ยโอ้ยเออเออเออ
โอโอยโอโอยค่ะ
โอ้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 ใช่ไหมครับ
เออเออนะ
ค่ะใช่
อ่า
สุดยอดมากเลยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นยุค
ท่าพวกนี้คิดยากไหมครับ
จริงๆแล้วเอ่อการคิดนักเอ่อท่าเต้นให้เราเนี่ยเราก็จะต้องตั้งหลักจาก
อืม
character ของเขาบุคลิกของเขานะฮะว่าเขามีเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงแล้วเราจะถ่ายทอดออกมายังไงมันจริงๆมันก็เป็นสุนทรียะที่ตอบโจทย์
ครับ
character ของเขานั่นเองนะครับมันก็
ครับผม
อืม
ไม่ยากหรอกก็แค่พยายามคิดอะไรที่มันเข้ากับเขาอะ
ครูธัญเดาถูกเนาะอย่างน้องน้องทาทาเนี่ยโอ้โอยเขาก็เลยป่วยเลยเนาะ
ใช่ ใช่ทำไมคะ
ตอนทุกวันนี้ก็ป่วยเลยเป็นเป็นไทรอยด์
เธอลอย
อ๋ออ๋อ แหมแต่ว่า
แหมพี่ขนาดนั้น
ใช่ไหมไม่แต่ตอนนั้นเขาไม่ยังไม่ได้เป็นไทรอยด์
แซวเล่นแซวเล่น <laughs> ครูธัญเขาเต้นจนเขานะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะคือจริงๆไทรอยด์นี่คือน่าจะเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า
อ่ามีส่วนครับแล้วก็เรื่องของภูมิมันต้านตัวตัวเขาเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงการเต้นยังไงให้สุขภาพดี
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถโฟนอินเข้ามาได้เหมือนเดิมของรางวัลยังมีไม่อั้นนะฮะ
<laughs> ยังมีอยู่นะ
อยากเปิดมากไม่
อยากเปิดแผ่นป้าย <laughs>
ครูธัญอยากเปิดแล้วโทรมาหน่อยนะครับ
เห็นน้องมิวสิกเปิดเลย
อ่ะเบอร์โทรอีกทีน้องไอซ์
ศูนย์สองหกสามหกแปดหนึ่งสามสี่ถึงห้านะครับ
นี่ครูธัญมารอเปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
รอเปิดป้ายแล้วเนี่ยครูธัญอยากเปิดมาก
นะครับครูธัญไม่พูดถึงเทรนเนอร์ไม่ได้เลยเพราะครูธัญทำมาทั้งห้าซีซั่นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจหรือจุดเริ่มต้นของการประกวดมาอย่างไหนครับ
คือจริงคือคือ อ่าคือจริงๆเด็กเนี่ยมักจะเป็นอ่าในเชิงของการตลาดเนี่ยมักทุกคนมักจะมองข้ามใช่
ครับ
อ่า
ไหมฮะ
อืมใช่
ครับ
แต่ว่าจริงๆคือทุกคนจะให้ความสำคัญกับวัยที่เป็นหนุ่มสาวใช่ไหมฮะแต่จริงๆเด็กเนี่ยถ้าเราได้ดูเอ่อ
ครับ
The Trainer ทั้งห้าซีซั่นเราจะพบเลยว่าเด็กมีความน่ารักมีเอ่อพรสวรรค์นะคะแล้วก็มีความเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
ความธรรมชาติซึ่งจริงๆเราหาได้โดยที่บางครั้งเราไม่เจอในผู้ใหญ่ซึ่งจริงๆถือว่ามันเป็นรายการที่น่าดูมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นเวทีหนึ่งที่เราเปิดโอกาสให้กับ เอ่อ market share ตรงนี้ที่คนมักจะคิดว่าไม่สำคัญแต่จริงๆมันเป็นเอ่อเป็นเด็กคืออนาคตของชาติ
อืม คือเด็กต้องการอะไรผู้ใหญ่ต้องจัดให้นะ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับแต่ว่าการทำงานกับเด็กมันยากสิ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเป็นอะไรที่เขาหลีกเลี่ยงกันนะ
อ๋อจริงๆแล้วจริงๆทำงานกับเด็กยากไหมก็ก็ยากกว่าผู้ใหญ่นะฮะแต่
ครับ
ครับ
ว่า แต่เวลาที่แต่เวลาที่เขาดื้อหรือเวลาเขาอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกแบบ เราไม่เหนื่อยนะ
ทำไม
และ มันเหมือนว่าเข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 าไร้เดียงสาอะ
<laughs> ครับ
อืม
เขาก็จะอาจจะงอแงหรืออะไรเงี้ยเวลาถ้าเด็กเล็กๆนะคะถ้าเด็กอย่างน้องมิวสิกเขาก็จะรู้ดีแต่ว่า พี่คิดพี่คิดว่าเด็กเนี่ยก็เป็นเด็กและสิ่งหนึ่งที่ครูธัญไม่เคยคิดจะเปลี่ยนนะฮะก็คือให้เขาเป็นเด็กนั่นแหละนั่นคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาเนี่ยขึ้นไปบนเวทีอย่างธรรมชาติอย่างสนุก ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาทำงานเมื่อไหร่นั่นแหละนั่นคือเราเสียสูญเสียความเป็นเด็ก
ครับ อ๋อ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเด็กทำงานได้เงินมาแต่ละบาทไม่ต้องให้เด็กใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่พ่อแม่หมดเลย
เรา <laughs> ไม่ใช่
ไม่เพราะว่าเด็กยังไม่มีบัตร
โอ้
อ๋อ
ประชาชน ต้องให้คุณพ่อคุณแม่รับก่อนนะฮะ
คุณแม่ อันนี้ อันนี้เราสู้เหยียกันสามคน
พูดถึงบัตรประชาชนแล้วคุณครูทันที่แบบว่า
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาเขาทำเขาทำยังไม่ได้ทำ
มีบัตรประชาชนเด็กนะคุณครู
เออเจ็ดขวบเจ็ด
จริงเหรอ
มีครับมี
ขวบ
เจนแล้วเหรอ
เจ็ด
อืม
ตายแล้วไม่
ขวบครับ
ได้แล้วเด็กๆรับตังค์ได้แล้วเหรอครูธัญ
ไม่เอา
แต่ว่าในความรู้สึกคือไม่อยากให้เด็กทำงานไง เด็กก็ไม่ต้องได้ตังค์ไง
ค่ะคือเด็กควรจะขึ้นไปบนเวทีอย่างแบบ happy อ่ะใช่ไหมเออนั่นนั่นคือความเป็นเด็กที่เราต้อง
entertain สนุกสนานเนาะ
แล้ว
คงไว้
ท่าเต้นสำหรับเด็กล่ะครับ มันยากกว่าผู้ใหญ่ไหม
คือเด็กเนี่ยอย่างหนึ่งที่เขายังเขายังร่างกายเขายังไม่มีรายละเอียดในการที่จะทำท่าเต้นที่มีรายละเอียดเยอะๆได้เท่ากับผู้ใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นการออกแบบท่าเต้นเนี่ยเราควรจะออกแบบให้
อืม
เอ่อไม่มีความซับซ้อนหรือ complex มากจนเกินไปให้ให้เราจะสื่อสารอะไรให้ชัดตั้ง
อืม
message ให้ชัดว่าเราจะสื่อสารอะไรสื่อสารความน่ารักสื่อสารความเอ่อเปรี้ยวสื่อสารความแก่นสื่อสารความซน
ครับผม
อืม
แล้วก็พยายามสื่อสารไปจากท่าคือเข้าใจง่ายๆแล้วก็คนดูก็จะรับง่ายและเด็กก็จะ present ได้ง่ายค่ะ
อืม
อย่างน้องที่เล็กที่สุดครับ น้องซูม
น้องซูม
น้องซู
ยากไหมครับ
น้องคือไม่ยากนะฮะอ่าคือเอ่อเพราะว่าน้องซูมเนี่ยยังเด็กเราอ่ะเอาความซนของเขาเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ในโชว์นั่นแหละมีการแบบเกาะเกี่ยวพันตูกับพี่บอลให้ให้ดูน่ารัก
อืม
อืม
ให้ให้บนเวทีนั้นมันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของเขาอ่ะ
ครับผม อืม
ใช่เท่านั้นเองค่ะ
แล้วคอร์สสำหรับการเต้นของเด็กๆครับที่ Star Bright มีไหมครับ
จริงๆมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะฮะจริงๆตอนนี้อย่างที่บอกเรามีหลักสูตรต่างประเทศนะคะมีการวัดผลจากต่างประเทศซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจเนี่ยสามารถเอ่อมาสอบถามได้เลยนะคะแล้วก็ ซึ่งตรงนี้เรามีการวัดผลนะคะนอกจากนั้นเราก็จะมีคลาส
ครับผม
street dance ที่เหมาะสมตามสมัย ไม่ว่าจะเป็น K-pop popping locking อาร์ แอนด์ บี อะไรก็แล้วแต่เรามีสไตล์
เคป๊อป เค เอฟ ซี อะไรมีหมดนะ
อ่าอุ๊ย
ไก่ป๊อป
ไม่ไม่ใช่
เรามีอินี่ไงคะเบอร์
อ่
โอ
เกอร์
า
เคมี
เบอร์เกอร์คิงอ่า
มีเบอร์เกอร์คิงแล้วก็ต้องมีคุณ
มีแบบพิซซ่า
ก็ต้องมีคุณผู้ชมโทรมาใช่ไหมคุณทัน
มาเอาของนะ
ถูกค่ะ
อ่ารับสายดีกว่าครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูทันรอเออ
ครูทันถือแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอ๊ะเป็นหน้าที่หมอไอป่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูแย่งหน้าที่อ่ะ
ครูทันเขาไม่ยอมคุยกับเราแล้ว
<laughs> คุณผู้ชมไม่กล้าตอบเลย
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
อยู่ไหม่เอ่ยคุณอะไรครับ
เก้งค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
เพ่งเสียงมาดังๆได้เลยนะครับ
ฮัลโหล
เขาคงตกใจอะไรกัน
ค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ไม่ อ่ะคุณอะไรนะครับ
ชื่อเก้งค่ะ
เสียงเบาเรามีปัญหาเรื่อง
ฮัลโหลชื่อเก้งค่ะ
คุณอะไรนะฮะ
ชื่อเก้ง
คุณ
คุณ
ค่ะ
เก้งนะฮะ
เก้ง
อ่
คุณเก้งคุณ
คุณ
า
เก้งก็เต้นได้นะฮะ
เก้ง
ใช่ค่ะทุกคนเต้นได้หมดค่ะ
คุณเก้งอยู่จังจังหวัดไหนครับคุณเก้ง
จังหวัดระยองค่ะ
โอ้โ
โอ้
สวยมาก
ห
ปกตินี่ชอบเต้นไหมครับเต้นกลางวันเต้นกลางคืนยังไงบ้าง
เอ่อส่วนใหญ่จะไปเต้นแถวอตกค่ะ
โอ้
อ๋ออุ๊ย
โอ้โห
กรุงเทพเลย
ถนัดสอนไหมฮะอตก
ไปไปพักผ่อนได้นะคะแต่จริงๆการเต้นเนี่ยเราควรจะเต้นในที่เปิดมีออกซิเจน
ออกซิเจน
เออ open air นิดนึง
อย่าไป อตกเราจะพบกับควันพิษนะคะ
ไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ
นะคะแต่ไปเที่ยวได้ค่ะ
เที่ยวได้เที่ยวได้
แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นถือเป็นการออกกำลังกาย
นะ อ่ะก่อนก่อนไปเที่ยวมีของรางวัลจากครูทันครับ
มีของแจกและครูทันจอง
มีรถอะไรบ้างน้องไอซ์
จองแล้วว่าจะเปิดให้นะครับมีรถบรรทุกรถตำรวจนะครับรถเมล์รถเก๋งรถดับเพลิงแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ
ไปอตกไปไม่ดีระวังตำรวจจับนะ
ไม่
ไปยังไงดีครับ
ไปอตกต้อง
ไปไงดีครับ
ไปรถเมล์ดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะ
รถเมล์
ไปรถเมล์รถเมล์
เออเขาอยากเขาอยากไปเองเขาอยากไปเอง
เขาจะเขาไปรถเมล์นะครับ
ไม่เห็นเหมือนน้องมิวสิกเลย
<laughs> ได้ครับ
ได้อะไรครับ ครูทันพูดไว้เลยตั้งแต่แรกเลยครับ
เบอร์เกอร์คิงนะครับผม
เบอร์เกอร์คิง
นะฮะไปทานที่ระยองฮะทานกับทุเรียนฮะ
อ่า
นะฮะตอน
ได้เหรอพี่ฝากชื่อที่อยู่ไว้นะครับเป็นบัตรรับอาหารจากเบอร์เกอร์คิง
นะฮะ
ตอนไปอยู่ L ตอนไป
หนึ่งเซตเลย
แอล เอ ก็จะเบอร์เกอร์คิงตลอดเหมือนกันคล้ายๆว่าเป็น
โอ้นะฮะเซตใหญ่ด้วยนะเขามีเซตใหญ่ให้กินเลยนะครับอ่ะ
ฮะ ฮะ
ครับขอบคุณครับ
มีสายขอบคุณมากนะครับมีสายไหมครับ มีสายไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหจริงๆ
ชื่อคุณอะไร
ค่ะ
ด้วย
ครับ
ตายละ
นิดค่ะ
คุณปิ๊กเหรอครับ
นิดค่ะ
จิ๊บ
นิด
นิดคุณนิดนะครับ
นิด
นิด
ผม
โอ้โห
คุณนิดโทรมาจากไหนครับ
จากไหนครับ
นครราชสีมาค่ะ
โคราช
นครราชสีมา
อุ้ยตายละ
ทุกจังหวัดเลยเนี่ยวันนี้
นักร้องเออนักร้องนักร้องอยู่จังหวัดนี้เยอะ
ทั่วไทยทั่วไทย อ๋อใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
นักร้องลูกทุ่งเสียงทองนี่อยู่โคราช
นะฮะ
ค่ะ
เยอะมาก
คุณนิดเต้นเก่งไหมครับ
เป็นไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
มาเรียนกับครูทันเลยนี่แนะนำเลยสตาร์ไบ
มานะคะ
มาได้
รท์ครับ
สตาร์ไบรท์นะคะ
นะอ่ะ ครูทันงั้นครูทันแจกของก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะคุณนิดอยากได้รถอะไรคะ
เอา
ให้ครูธัญเปิดไม่ได้เหรอ
ให้ครูธัญเลือกให้ได้ไหมครูธัญอยากเลือกมากเลยวันนี้
ให้ครูให้เลือกให้ค่ะ
ให้ครูธัญเลือก
อ่า
เอาตายแล้ว
โอ้ครูธัญจะเลือก
อยากเลือกครูธัญตื่นเต้นเหมือนได้เองนะครับเลือกเลยครับ
ครูครูธัญน่ะคิดว่า คุณนิดอยู่ที่จังหวัดนั้นน่ะจะต้องขะอ่าโคราชเนี่ยจะต้องขึ้นเขา
โคราชอืม
ขึ้นเนิน
อ่า
อ่า
เยอะนะคะรถคันนี้สวยงามมาก
รถแวนเลย
นี่ครับรถแวนเนี่ย โฟวิวโฟวิว
เปิดเลยครับครูธัญ
ได้
ซาลอนพลัสนะครับ
ซาลอนพลัสนี่เลย
อ่
ผมนี่เลย
นะครับ
า
เวลาปวดเมื่อยนะครับนี่ใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดได้เลยหรือว่า
ใช่ไม่ต้องกินยาเนาะ
ค่ะ
ใช่จะไม่ต้องยามีปวดเมื่อยอะไรตรงไหนไหมครับ
ดีมากค่ะ
มีบ้าง
ดีมากมีบ้างเลยนะฮะแผ่นแปะบรรเทาปวดเลย
อ่า แปะแผ่นเดียวนะอยู่ในนานแปดชั่วโมง
คือ คือ ความเย็นนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
นะคะที่ไม่ต้องกินยา
ความร้อนความเย็นได้หมด
ได้หมดเลยนะครับถ้าปวดมาเรื้อรังเนี่ยเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ใช้ความร้อนถ้าในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกในเรื่องของการเจ็บป่วยจากออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
กีฬาอย่างเงี้ยครับใช้ความเย็นช่วย
ถูก
อ่
ค่ะ
นะครับอ่าฝากที่อยู่ไว้หลังไมค์ด้วยนะครับ
า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ซาลอนพลัสดีใจแน่เลยอ่ะมีคน
ค่ะ เอาล่ะฮะ
มีคนได้รางวัลต้องเยอะน่ะซา
วันนี้
ใช่
ลอนพลัส
แจกเยอะมาก
ตายแล้วดูสิสุดฤทธิ์จริงๆเลย
อย่างนี้เดี๋ยวต้องให้ครูธัญเต้นให้ซาลอนพลัส
สปอนเซอร์นั่งยิ้มอยู่
ครูธัญถ้าเกิดจะเริ่มเรียนเต้นเนี่ยครับ
ค่ะ
เราต้องเริ่มเรียนตั้งแต่กี่ขวบ
เริ่มอย่างไรอืม
จริงๆแล้วถ้าอยากจะเต้นเป็นอาชีพหรือว่าเต้นแบบเอ่อ เป็นอาชีพจริงๆนะคะ
ครับ
ครับ
เราก็ควรจะเริ่มตั้งแต่เด็กแต่ว่าจริงๆถ้าคนที่ชอบเต้นเพื่อบันเทิงหรือ
ผม
อ่าอ่า
เป็นกิจกรรมยามว่างจริงๆทุกคนเต้นได้นะคะทุกคนเต้นได้ทุกวัย
ใช่แต่แต่การเต้นบันเทิงก็ตามนะไปอตกไปที่ไหนก็ตามถ้าเต้นไม่มีสเต็ปมันก็ดูมั่วนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมต้องต้องอย่างนั้นต้องเต้นให้แบบ
อืม มีสเต็ป
มี step นิด
ถึงบันเทิงก็ยังต้องดูดี
บ้าง
นึง
ใช่เพราะว่ามันจะมีสองอย่างคือเต้นแล้วคนรู้สึกน่ารักจังกับเต้นแล้วแบบคนถอยห่าง
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้น
<laughs> พื้นที่มากขึ้น
อะไรของคุณเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ควรต้องแบบเต้นแล้วดูมีแบบมีแบบ
นะ เออขยับได้
อ่า movement นิดนึงใช่ไหมครับ
ดูดีอ่ะไม่ใช่เต้นแล้วแบบเออ
หรือไม่ก็เต้นหาเรื่อง
ตกใจ
อ่าถูกไม่ดีไม่ได้ค่ะนะคะ
เต้นแล้วมีเรื่องไม่ได้ไม่ได้นะครับคุณเก้งต้องมาฝึกกับครูธัญนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะตอนนี้นะครับอ่ะรับสายโฟนอินก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
เครือวันค่ะ
อ่ะคุณเครือวานนะ
คุณเครือวัน
แต่ละชื่อสวยมาก
ครับ
อันนี้เป็นแขกเป็นเป็นผู้ชมขาประจำของเรานะ
เลยค่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อเหรอ
ที่
คุณเครือวัน
คะ
กรุงเทพนี่แหละครับแฟนคลับ
ยินดีมากเลยค่ะ
เป็นแฟนคลับของเรา
เลย คุณเครือวันครับ
อุ๊ยแย่งหน้าที่คุณหมออีกแล้ว
<laughs> คุณทันชอบมากคุณทันชอบเกมของเรามาก
ครูธัญอยากเลือกให้ให้ครูธัญเลือกให้ไหมครับของรางวัล
คุณทันอยากเป็นพริตตี้บ้าง
ค่ะได้ค่ะ
ครูธัญเลือกเลย
เออคุณทันเลือกเลย
ตายแล้ว
ครับ
ครับ
รู้สึกแบบ ดีใจคุณเครือเอออยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
เครือวันใช่ครับกรุงเทพ
ใช่ครับ
ฟังฟังจากน้ำเสียงปุ๊บเนี่ยคุณเครือวันจะต้องแบบมีจิตใจที่ค่อนข้างเป็นแบบนักซิ่งนิดนึง
เลือกเลยครับ อ่าฮะ
อ่า
นะคะ
ในสายเลือดอย่างนี้เอามอเตอร์ไซค์เลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นะครับของรางวัลที่ได้เป็น
ได้ค่ะ
พิซซ่าคอมพานี
พิซซ่าคอมพานีถาดกลางหนึ่งถาดเลยครับ
รับประทานพิซซ่าฟรีหนึ่งถาดเลยนะครับผม
ใช่พร้อมกับอ่านหนังสือธรรมะครับ
ค่ะ
วิเหรอทำไมล่ะคะ
เพราะเพราะพี่เครือวันเขาชอบอ่านธรรมะ
อ๋ออ่านธรรมะ
อ๋อเหรอคะ
คนธรรมะธรรมโม
ไปด้วยกินพิซซ่าไปด้วยได้อย่างนี้เนาะ
ตายแล้วก็แถมพี่เขา
นี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อีกอันหนึ่งไม่ได้เหรอคะ
<laughs> ฝากชื่อที่อยู่ไว้นะครับคุณตะวัน ครับผม
อ่ะโอเคครับขอบคุณพี่เครือวันแฟนคลับของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สุดท้ายครูธัญเวลาความสุขมันผ่านไปรวดเร็วผมอยากให้ครูไทยทิ้งท้ายเรื่องของการเต้นที่ได้สุขภาพ
ค่ะ
อืม
เต้นยังไงให้มันถูกแล้วเต้นยังไงให้เหมือนกับว่าลดพุงไปได้ในตัวน่ะ
จริงๆเอ่อการเต้นลดพุงเนี่ยคือจริงๆการเต้นอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นการ
อืม
burn
ครับออกกำลัง
ครับผม
คือใช้คือใช้เหมือนการ
กาย
burn ออกนะคะอีกอย่างหนึ่งนอกจากเราที่จะ burn แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะเอ่อฝึกกล้ามเนื้อด้วยอย่างเช่นการซิทอัพหรือฝึกกล้ามเนื้อบางส่วนเพื่อให้เกิด
อืม
อืม
ความกระชับนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการลดพุง
มีข้อระวังไหมครับคนที่เป็นโรคอะไรหรือป่วยเป็นอะไรที่ห้ามห้ามเต้นอย่างรุนแรง
ค่ะ ทุกคนเต้นได้เพราะว่าอย่างที่ครูธัญทำรายการ Dance Your Fat Off เนี่ยบางคนอยู่ในเกณฑ์อ้วนอันตรายนะคะหลังจากการซ้อมเต้น
ครับผม
เพียงแค่สองวีคเขาพ้นขีดอันตรายนะความดันเขาความดันเขาลดลงมาเลยเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คนทุกคนเต้นได้แต่ว่าขอให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับตนเองค่ะ
เราเต้น อืม
งั้นฝากทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทรศัพท์ของสถาบันของครูธัญดีกว่านะครับอ่ะขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะครับสถาบันของครูธัญ
ค่ะ ศูนย์สองต้องทำมืออย่างนี้นะคะศูนย์สอง
ทำเบอร์ฮะ
สอง เจ็ด สี่ สาม แปด สาม สี่ นะคะหรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์ไบรท์แดนซ์ ดอท เน็ต ค่ะ
star bright dance dot net นี่ครับ
เน็ตค่ะ
ศูนย์สอง สองเจ็ดสี่ อะไรนะครับ
สามแปดสามสี่ค่ะ
สามแปดสามสี่ เจ็ดเกินมาได้ไงไม่เอานะฮะศูนย์สอง
เออหก
สองเจ็ดสี่สามแปดสาม
<laughs> สามแปดสามสี่
แปดสามสี่
สี่แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง
นะครับ
สี่แปดห้า ห้าสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
อันนี้ถูกนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
นะโอเค
ไปสอบถามคลาสได้นะสำหรับช่วงวัยของเราหรือว่าอายุของเราตามไลฟ์สไตล์ของเรานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะค่ะ
เต้นยังไงให้สนุกกับวัยแล้วก็มีสุขภาพดีไปด้วย
ครับผม
ค่ะได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการคุณหมอนะครับฮิตติดหมอเนี่ยนะครับต้องขอบคุณครูธัญมากที่
ฮิตติดหมอของเรา
ยินดีมากค่ะ
ที่เป็นเกียรตินะครับพาน้องมิวสิกมาด้วย
ใช
ค่ะยินดี
เนาะ
่
แล้วก็แสดงความยินดีกับรายการของคุณหมอด้วยเช่น
มา ใช่ครับ
ครับผมวันนี้
กันค่ะ
ที่ให้สิ่งดีๆกับเรา
สนุกสนานมาก ครับผม
ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอกอล์ฟขอบคุณคุณหมอไอซ์ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่ะสนุกอย่างนี้นะครับช่วงท้ายยังพลาดไม่ได้นะครับกับฮิตส่ง
ขอบคุณ
นี่ส่งท้ายของเราช่วงหน้าครับ
ท้ายครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับ